สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นันมามาหมูสะเต๊ะมาบ้านเจ๊ใหญ่ร้านตั้งลงเสียงนะคะ มาเอาหมูสะเต๊ะสั่งหมูสะเต๊ะไว้เอางานเพื่อขึ้นบ้านใหม่
คือว่าเจ๊เขาสั่งอย่างนี้นะคะ
หมูสะเต๊ะนี่อยู่ที่หน้าวัดน้อยหน้าวัดน้อยชลบุรีนะคะสขายตอนสามโมงเย็นเนาะ
ค่ะบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
เออ ถึงสี่ทุ่มนะคะ อันนี้คือย่างเสร็จแล้วนะคะทุกท่าน
โอ้ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยเนี่ย
อันนี้ย่างเสร็จ ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> มันจะแรงไม่ค่อยเรียบร้อย
ธรรมชาติดีธรรมชาติดี อันนี้ย่างถ่านนะคะย่างถ่าน มาได้เลยบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
เออแล้วมีร้านข้างๆอะไรอ่ะนี่แหละอะไรเยอะแยะเลยแถวเนี้ย บัวลอยไข่หวานวันนี้ไม่มามั้งลูกพี่อะ บัวลอยไข่หวานของเพื่อนเจ๊ก็ไม่มามั้ง เยอะแยะมีขนมปังมีอะไรเยอะแยะเลย ดูพริกอีกใครกล้ากินน้ำพริกเนี่ยยกมือขึ้น <laughs> โอ้
แม่ค้ายังจัดร้านไม่เป็น
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขายใช่ไหม
นี่ อย่าลืมมานะดูแล้วก็มาด้วยนะถ้ามาเที่ยวชลบุรีอย่าลืมแวะนะคะ
ค่ะ
บ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มนะคะมานั่งกินมีที่นั่งกินด้วยค่ะนั่งทานด้วย อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มจิ้มจิ้ม ใช่ไหม
ค่ะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยพี่ชื่อเจ้าของร้านชื่อเจยา
ค่ะ เจ๊ยาค่ะ
เมื่อกี้ขายไปแล้วค่ะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
โอ้โหขายแต่อายุยี่สิบหกตอนนี้ห้าห้าสิบห้า
อายุยี่สิบหก
ยี่สิบหกตอนนี้ห้าสิบห้า
ตอนนี้ห้าสิบห้า บวกเอาเองบวกเอาเองค่ะว่าขายมากี่ปีบวกลบคูณหารเอาเองนะคะ
บวกค่ะบวกกับสามสิบปีนะ
นี่นะมีเบอร์โทรด้วยนะเบอร์โทรใครใครสนใจโทรมาได้เลยนะเนี่ย หมูสะเต๊ะนะคะอยู่ อยู่หน้าวัดน้อยชลบุรีค่ะอยู่หน้าวัดน้อย หน้าวัดน้อยชลบุรีนะคะวัดน้อยชลบุรี สามโมงสามโมงบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ ที่เขาบอกว่าขายตั้งแต่อายุยี่สิบหก ตอนนี้อายุห้าสิบห้าไปบวกลบว่าขายมากี่ปีแล้ว
ขาย
ใช่ไหม
จริงๆอะขายอายุสิบห้านะไปขายให้แม่ก่อนไปขายเอาเองอายุยี่สิบหก
ใช่แต่คุณแม่ขายมาก่อนเนาะ
ใช่คุณแม่ขายมาก่อน
อ๋อ
ค่ะขายแต่อายุสิบห้าแหละ ตอนนี้ทำเองแล้วตอนนี้
คุณลูกลูกก็สืบสืบต่อเนาะ ลูกก็สืบต่อต่อไปเนาะ หากินยากนะ กินยาก อิจฉาคนชลบุรีอ่ะนะเจ๊ อิจฉาคนชลบุรีอ่ะเย็นมาก็มีของกินเยอะแยะเลยอ่ะ
จะบอกว่าแตงไปหั่นเองใช่ไหมคะสองร้อยไม้หรือหั่นให้
ฮะ ไม่เป็นไร
ก็สั่งหมูหมูย่างแล้วห้าสิบไม้แต่หมูหมูไม่ย่างสองร้อยไม้แล้วสองร้อยไม้จะแตงไปหั่นเองหรือว่าจะไปหั่นเลย
เออพอแล้ว โอเค เอาไปหั่นเองเอาไปหั่น
ค่ะ
เอาไปหั่นเอง อิจฉาคนชลบุรีเย็นมาก็มีของกินเลย เจ๊เนาะ อิจฉาคนชลบุรีเย็นมามีของกินเยอะแยะที่บ้านเราไม่มีเลยที่ระยองอ่ะ มีแต่กับข้าวถุง ขายมายี่สิบหกปีแล้วพ่อแม่ขายมาอีกอ่ะ เนาะ เจ้าเก่าเลยเจ้าเก่าเลยเนี่ยนะคะเบอร์โทรนี่นะคะ
ไปไหน
อ่าชื่อวัจยานะคะ เจยา
นี่ค่ะคนละครึ่งนี้
ย่างถ่านย่างถ่านนะคะไม่ถ่ายคุณยาย ใช้ถ่านนะคะไม่ไม่ใช้แก๊ส
มีค่ะมี ไปหน้าเองวันนี้วันหยุดงานแล้ว
ใช้ถ่าน ใช้เตาถ่านย่างนะคะ อร่อยอร่อยนัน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 กินมาแล้วนะคะ
อ่าเราแป๊บนึงนะ
นันกินมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นอย่าง เราจะมีน้ำกะทิหยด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 ด้วยนะคะ
นี่ไหวจะมาอีกเลยวิ่งนานมาเนี่ย
นันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่หล่อแล้วล่ะไม่อยากจะพยายาม
แล้วก็ล้อก็ได้นะบ้านใช่ไหม ย่างแป๊บเดียว